สวัสดีครับอยู่ผม QShoVy กันอีกแล้ว นะครับผมนี่ก็มาเล่น Blox Fruits นะครับผม ไม่ได้เล่นนานละนะไม่รู้ว่ายังเล่นเป็นอยู่หรือเปล่านะครับโอเคก็อันนี้ผมก็มาเล่นมา ก็ผมไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเพิ่งกลับมาเล่นแบบไม่ได้เล่น Blox Fruits เลยจนแบบเพิ่งกลับมาเล่นนะเพราะว่ากูเวลกูฟาร์มไปนิดนึงนะไปฟาร์มไปสิบสามเวลนะเบื่อขี้เกียจ นะครับผมก็คลิปนี้คงไม่ใช่แบบฟาร์มเวลอะไรที่ปัญญาอ่อนที่กูเคยทำนะครับวันนี้เราก็จะมาล่าค่าหัวใน Blox Fruits นะครับผม ซึ่งเซตที่ผมจะใช้เนี่ยโคตรเกรียนโคตรโกงนะก็คือไอไอไอ <laughs> มันชื่ออะไรนะกูลืมโพเออโพไอเหี้ยพอมันแปลไทยแล้วกูจำไม่ได้เสาเหี้ยอะไรวะ เสาคือเหี้ยอะไรแปลไทยได้เหี้ยมาก เหมือนเข้า Google Translate แล้วก็แปลแบบคลิปกูเลยนะครับ โอเคมุมมอง มุมมอง อุปกรณ์ What the fuck โอเคนะครับเราก็จะใช้ผลทางไปล่าค่าหัวกันเวลกูยังไม่ตันด้วยเหี้ยกูร้องกูร้องได้เหี้ยเวลกูไม่ตัน มันรู้ว่าจะมีคนล่าหรือเปล่านะผมอยาก นู่นหรือเปล่านู่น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  เห็นปะเห็นปะไม่เอาดีกว่าว่าผมลองกลับโลกอ่าโลกสองแล้วกันนะครับเผื่อเผื่อมันจะมีคนให้กูล่านะแบบแม่งไม่ค่อยโหลดเลยวะบังคับให้ เรือเหี้ยอะไร บังคับให้อภัย <laughs> แล้วเกาะแรกไปทางไหนวะกูจะกลับโลกสองแป๊บนึง จิ้ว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  มีคนฟาร์มเวลอยู่ครับนอนนอน ย้อนจริง มึง อืมค่าหัวฟรีครับตัวแรก <laughs> มึงมีความสุขเหรอวะมึงมึงมึงแบบมึงฆ่าคน <laughs> อะไรอะไรมึงแค้นกูเหรอไอ้เหี้ยมึงแค้นกูมึงก็เปิด พี วี พี อุ้ยไททันด้วยสัตว์ผลไททัน แย่งแม่งฟาร์ม <laughs> ขอช่วยฟาร์มนะเพื่อน <laughs> กูเลวแล้วกูเลว <laughs> มา โอเคครับวันนี้ไอ้วันนี้ที่อะไรตอนนี้เราก็อยู่โลกเก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอเรียกว่าโลกเก่าแล้วกันแบบเวลาเขามีแฟนใหม่ใช่ไหมเราก็จะเรียกเราว่าแฟนเก่านะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับผมเรียกตามความเข้าใจกันเนาะไปไปล่าค่าหัวกันดีกว่าผมขอเล่นเป็นโจรสลัดแล้วกันจะได้มี buff แปด เอ็ม ตามมาเตี้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเด็กไทยไอ้เหี้ยมันจะรุมกูแน่ป่ะ
ตุ้ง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 
เอาเอาใจเย็นเพื่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นทักทายเฉยทักทายกันเฉยทักทายเฉย <laughs> ใครมาดูวัยรุ่นเลโก้คุยกันดีกว่าครับกูไม่กล้าเปิดเดี๋ยวกูโดนลุมยับหมา <laughs> ทุกคนอ๋อเดี๋ยวกูจะเปิดไอ้เหี้ยเตี้ยมึงเรียกกันเตี้ยไอ้เหี้ยเลยนะ เอา อยู่ในการต่อสู้มีค่าหัวเป็นเดิมพันอยากออกจากเกมเออแปลดีอยู่เอ้ยเรามาดูผลได้ ก้าวที่ยิ่งใหญ่เดี๋ยว เออ เฮ้ยนี่มึงอะไร เอ้ยเฮ้ยมึงจะเอากูจริงนะเนี่ย มันจะเอากูจริงมันจะเอากูจริงเอ้ยมึงอย่าพึ่งดิเออมึงมึงเอาอะไรอ่ะมึงเอาไงอ่ะมึงจะเอากูเหรอ เอ้ย มึงกลัวอะไรวะฮะมึงมาดิกูเปิดแม่งเลยเฮียมันลุมกู เฮียเฮียเฮียแม่งลุมกูกูว่าแล้วเฮีย <laughs> มันลุมกู มาดิมึงมาดิ มึงก็มาว่ะ ไอ้เหี้ยมันเล่นยากเนี่ยมันมันมันหรือว่ามันมั่ววะ อ๋อเรียบร้อยโดนไปโดนไปหนึ่ง step ครับ นี่กูได้มาหนึ่งกูได้มาหนึ่ง กูโคตรเหลี่ยมกูโคตรเหลี่ยมแล้วกูเหลี่ยมมากไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งเปิดแชทไอ้เหี้ยวันหนึ่งมันขัดสมาธิกูไอ้เหี้ย กูแล้วกูยังเหลี่ยมไงปึ๊บปึ๊บมึงมาดิเนี่ยกูอยู่บนฟ้าไอ้กูอยู่บนกูอยู่บนดินเนี่ยมึงอยู่กูอยู่บนดินเนี่ยมึงมาดิมึงคนดักอะมึงมาดิ จะขึ้นจะขึ้นไปทำเหี้ยอะไร อะไรอะไร combo อะไรน้องอุ้ม combo อะไรเหี้ย มึงมา ไปโอ้โอ้นี่เขา save โอ้ควาย <laughs> กูโดนด่าแน่ กูโดนด่าวัยรุ่นเลโก้ แล้วกูแคร์วะโดนด่า <laughs> กูแคร์อะเออโดนด่าไอ้เหี้ยกูโดนด่าในชีวิตมึงมาเอาชิ้นนี้แม่งโอ้มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะอ๋อมึงเป็นอะไรอ่ะมึงเป็นอะไร มึงมากูให้ทีละตัวเลยไอ้เหี้ย ปึ๊บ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 โคตรมั่ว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  เอาไอ้เหี้ยโอ้มันตกแมปอ่ะ เอาชิบหายแล้วไงกูโดนล็อก โดนลง เออมันบอกมันไม่ได้ลุมมันไม่ได้ลุมมันไม่ได้ลุมมันอยู่ท่าเรือมันอยู่ท่าเรือ ไม่ได้ลุมมันไม่ได้ลุม ไปครับ เอ้ยอะไรมึง โอ้มันคอมโบกลางอากาศยากครับ นี่ไงกูจับมึงลงดินเอ้า กูจับมึงลงดินแต่กูบักมาที่ไหนกูใบมาที่นักแล้วกูบักมาที่ไหน มันไม่ด่าผมไม่มีใครด่ากูเลยไม่มันเลยว่ะไอ้เหี้ย <laughs> คลิปนี้กูกลับมาหาตีนเต็มที่เลยกูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยมึงมาดิ มึงมา ไม่ทันไอ้เหี้ยใครมันจะทันวะไอ้สัตว์ แบบเหี้ยอะไรมึงอะไรมึงแป๊บอะไรอ่ะ บอกแค่นี้ก็ได้มึงจะตายแล้ว โอ้ไม่โดนได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยมึงโปรปะ โอ้ skill แม่งดีเลนเดลีครับ นี่ไงเอาความมืดไปหนึ่ง step เฮ้ยดันไปได้หนึ่ง step ครับเกือบไล่เคี้ยกู ไอ้นี่เล่นในโทรศัพท์แน่ มันรอแช่ครับมันรอแช่ มึงมาแช่กูนี่มึงมาแช่กูนี่ เล่นกับนักแข่งนะครับผม ง่ายๆไอ้เหี้ยเล่นกลางอากาศ ถ้ามันไม่ได้เอาเวกนะ ทำไรน้องเอ้ากูปิง กูปิง เอ้ากูปิงโอ้โหไอ้เหี้ยพ่อมึง คนแสงเลือดน้อยอย่าบินครับ คนแสงเลือดน้อยเอ้า คิวไม่โดนไอ้สัตว์ ดูแสงบินอ่ะ อืมตายครับได้ อยู่ไหนวะ ไอ้เหี้ยนี่พลิ้วไอ้เหี้ยนี่พลิ้ว ไอ้เหี้ยนี่พลิ้วไอ้เหี้ยนี่พลิ้ว ไอ้เหี้ยนี่พลิ้ว แต่ step กูยังเหมือนเดิมว่ะโทษที step กูยังพลิ้วเหมือนเดิม เฮ้ยดาบเหี้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เล่นของโกงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยนี่เล่นของโกงไอ้เหี้ยนี่เล่นของโกงไอ้เหี้ยกูไม่มีกูไม่มีเหี้ยแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยนี่เล่นของโกงไอ้เหี้ยนี่เล่นของโกงแค่นั้นแหละ หนีเข้า safe อ่ะกูหนีเข้า safe ไอ้เหี้ยลืมไปไม่ใช่นี่ไม่ใช่หรอวะไม่ใช่ซุยซุย แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละทำได้แบบกูไหมมึงหนีได้แบบกูไหมอะไรครับอะไรครับน้องอะไรครับน้องอะไรครับมึงเป็นเหี้ยอะไร โกงอ่ะ กูไม่ได้อ้าง ไอ้เหี้ยไปต่อต่อกูก็ตายกูก็ยับหมาดิกูจะต่อทำไมวะโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับผมก็ใครที่แบบอยากเห็นผมเวลตันแล้วก็แบบ แล้วก็แบบ กลับไปล่าค่าหัวแบบเมื่อก่อนนะครับผมอยากดูกันไหมไอ้เหี้ยเออกูจะกลับมาเล่นแล้วอ่ะคิดถึงมากเลย Blox Fruits เนี่ยว่ากูอยากเป็นวัยรุ่นเลโก้แล้วครับผมวัยรุ่นเลโก้วันพีซอะไรนะนะครับผมเออโอเคครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคำที่ด่าไปทุกอย่างเป็นการแสดงเพื่อคอนเทนต์ทั้งหมดนะครับผมอย่าคิดมากอย่าจริงจังไอ้เหี้ยนะครับผม โอเคแค่นี้แหละจุ๊บๆ